สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AudioBrook88 วันนี้แอดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความหมายของกลูเตน พาทำความรู้จักกับโรคเซลิแอคและผู้ที่แพ้กลูเตนที่พบในแป้งสาลี จะมีอาการอย่างไร รวมถึงผู้ที่แพ้กลูเตนควรกินอาหารหรือหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนกันนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่ากลูเตนมาบ้าง ซึ่งกลูเตนนั้นเป็นภาษาละติน รากศัพท์คำว่ากลูแปลว่ากาว เพราะเป็นโปรตีนที่พบได้ในข้าวต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลี ข้าวไรซ์ ข้าวบาเล่ หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแป้งสาลี ที่ทำหน้าที่เสมือนกาว ในการเชื่อมส่วนของอาหารเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งกลูเตนนั้นจะเกิดจากการยึดกันของโปรตีนไกลอะดินกับกลูเตนินและน้ำค่ะ โดยพันธะซัลไฟด์จึงเกิดเป็นกลูเตนขึ้นมา โดยจะมีลักษณะเหนียว ยืดหยุ่น และไม่ละลายน้ำ จึงมีหน้าที่ช่วยทำให้อาหารนั้นคงรูปและจับตัวกันเป็นก้อน ปัจจุบันจะพบว่ามีผู้แพ้กลูเตนมากขึ้นนะคะ โดยใน 100 คนนั้นจะพบว่ามีอาการแพ้ประมาณ 1-2 คนค่ะ แต่หลายคนนั้นมักจะเข้าใจผิดว่าอาการแพ้กลูเตนและโรคเซลิแอคนั้นเป็นโรคเดียวกัน เพราะเกิดจากการแพ้กลูเตนเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ โดยคนที่แพ้กลูเตนนั้นมักจะเกิดอาการเหมือนกับการแพ้อาหารอื่นๆนะคะ เช่น มีผื่นแดงคัน น้ำมูกไหล จาม ใบหน้าบวม และหายใจลำบาก ซึ่งอาการแพ้จะเกิดขึ้นทันที เมื่อรับประทานอาหารที่มีกลูเตนเข้าไป ส่วนโรคซีลิแอคนั้นต้องใช้เวลาในการที่ร่างกายต้องสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาก่อนค่ะ จนกระทั่งร่างกายแพ้ภูมิของตนเอง ซึ่งใช้เวลามากกว่าในการแสดงอาการแพ้ โดยพบว่าทั่วโลกนั้นมีผู้ที่ป่วยเป็นโรคซีลิแอคประมาณ 1-2% นะคะ แต่ประชากรไทยนั้นพบโรคนี้ได้ 0.3% ซึ่งพบได้ในทุกช่วงวัยนะคะ แต่จะพบมากในคนที่อายุ 35 ปีขึ้นไป โดยหากคนในครอบครัวนั้นเป็นโรคนี้ จะมีโอกาสเกิดโรคถึง 10% กันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขยายความเกี่ยวกับอาการแพ้กลูเตนให้มากขึ้นค่ะ ในคนที่แพ้กลูเตนนั้น หากทานอาหารที่มีกลูเตนเข้าไป จะมีอาการแพ้ที่เด่นชัดนะคะ เช่น ส่วนใหญ่นั้นจะมีอาการท้องเสีย เป็นอาการที่เกิดจากระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้อง ปวดเกร็งในช่องท้อง มีผื่นขึ้น ปวดข้อ ปวดตามตัว ปวดศีรษะ หากเป็นในเด็กนะคะ อาจจะทำให้เด็กโตช้าได้ สมองมึนงง มีอาการขาดสารอาหาร เนื่องจากคนที่แพ้กลูเตนเนี่ยจะมีอาการดูดซึมอาหารผิดปกติ ซึ่งเกิดจากการที่ลำไส้เล็กมีปัญหาค่ะ สำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนและในผู้ที่เป็นโรคซีลิแอคนะคะ สามารถรักษาการแพ้ได้ด้วยการระมัดระวังการกินอาหารที่มีส่วนผสมของกลูเตนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง จะแบ่งออกทั้งหมด 6 กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มที่ 1 นะคะ กลุ่มข้าวแป้ง ได้แก่ข้าวสาลี ข้าวไรซ์ ข้าวสเปล ข้าวคามุส ข้าวบาเล่ และข้าวโอ๊ตค่ะ โดยธรรมชาติแล้วข้าวโอ๊ตไม่มีกลูเตนนะคะ แต่การปลูกและกระบวนการผลิตอาจทำให้เกิดการปนเปื้อนกลูเตนได้ค่ะ ในส่วนของเส้นนะคะ ก็จะมีพวกราเมง อูด้ง โซบะ บะหมี่ พาสต้าทุกชนิด และเกี๊ยวค่ะ พวกขนมปังและเบเกอรี่ เช่น เค้ก คุกกี้ พาย บราวนี่ แพนเค้ก วาฟเฟิล เครป ปาท่องโก๋ ซาลาเปา ครัวซอง แป้งพิซซ่า แป้งนาน ขนมปังข้าวโพด ขนมปังมันฝรั่ง โดนัท โรล เกล็ดขนมปังแครกเกอร์ บิสกิต และเฟรนช์โทสต์ค่ะ พวกซีเรียลกราโนล่า เช่น กราโนล่า คอนเฟกและข้าวพอง ที่ปรุงด้วยมอลต์หรือมีมอลต์เป็นส่วนประกอบนะคะ 2. กลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ ได้แก่ เนื้อสัตว์แปรรูป โปรตีนเกษตร ลูกชิ้น ทอดมัน ไส้กรอก นักเก็ต เทมปุระ เนื้อสัตว์หมักนะคะ เช่น หมูสับปรุงรส หมูเด้ง หมูนุ่ม ไก่ย่างซีอิ๊ว เมนูไข่ตามร้านอาหารอาจจะมีส่วนผสมของแป้งและเครื่องปรุงรสได้ค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มผักผลไม้ได้แก่ ผลไม้กวน ผักและผลไม้ชุบแป้งทอดต่างๆ กลุ่มที่ 4 กลุ่มขนมหวานนะคะ ได้แก่ไอศครีม ลูกอม กล้วยทอด มันฝรั่ง และขนมไหว้พระจันทร์ กลุ่มที่ 5 กลุ่มซอสปรุงรสได้แก่ซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซอสเทอริยากิ น้ำสลัดครีมซอส ซุปก้อน ผงซุปข้น น้ำเกรวี่ ซอสข้าวหมูแดง น้ำส้มสายชูหมักจากมอลต์ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่ 6 กลุ่มเครื่องดื่มนะคะ ได้แก่ เบียร์ brewer's yeast ไวน์ cooler และเครื่องดื่มมอลต์ค่ะ อาหารปราศจากกลูเตนที่สามารถรับประทานได้ หรือ gluten free ที่หลายคนอาจเคยได้ยินมาบ้าง มีดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มข้าวแป้งได้แก่ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ควินัว ถั่วต่างๆ รำข้าวโอ๊ต แต่ต้องเป็นสูตรที่ไม่มีกลูเตนนะคะ แป้งรูปิน แป้งกัวกัม แป้งมันสำปะหลัง แป้งกล้วย แป้งมะพร้าว แป้งถั่วเหลือง แป้งอัลมอนด์ และแป้งผักโขมค่ะ พวกเส้น เช่น เส้นก๋วยเตี๋ยวและวุ้นเส้น ขนมปังและเบเกอรี่ต้องเป็นสูตรที่ไม่มีกลูเตนค่ะ ซีเรียลกราโนล่า กราโนล่าและคอนเฟลกต้องเป็นสูตรที่ไม่มีกลูเตน โรลข้าว ซีเรียลข้าว ซีเรียลลูกเดือย ข้าวพอง และข้าวอบกรอบค่ะ กลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ ได้แก่เนื้อปลา เนื้อกุ้ง เนื้อหมู เนื้อไก่ และไข่ กลุ่มผักผลไม้จะต้องเป็นผักและผลไม้สดเท่านั้นนะคะ กลุ่มขนมหวานได้แก่ไอศครีม และลูกอมสูตรที่ไม่มีกลูเตน กลุ่มซอสปรุงรสได้แก่ น้ำปลา เครื่องเทศ ซอสถั่วเหลืองสูตรไม่มีกลูเตน น้ำส้มสายชูกลั่น ซอสมะเขือเทศ และมายองเนสค่ะ ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มเครื่องดื่มได้แก่ เบียร์สูตรไม่มีกลูเตน ไวน์ วิสกี้ และวอดก้า จากที่ฟังมาจะเห็นว่าอาการแพ้กลูเตนนั้นสามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ ซึ่งอาการที่แสดงนั้นอาจรุนแรงถึงชีวิตได้ ดังนั้นควรอ่านส่วนประกอบบนฉลากก่อนเลือกซื้ออาหารทุกครั้ง หรืออาจจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ระบุว่า gluten free ก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ